สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม MrEvilSoft นะฮะ กับ Resident Evil 5 part ที่ เจ็ด แล้ว อืม โอเค เราก็มา สานต่อความสนุกสนานของเรากันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว โอเค ต้องขออภัยนะครับที่หายไปนาน เดี๋ยวโผล่เดี๋ยวหาย <laughs> ผมก็จะเคลียร์ Resident ห้า เสร็จแล้วก็จะเล่น Resident เจ็ด นะฮะ แล้วค่อยกลับมาเล่น หก นะฮะ สลับไปสลับมา เนื่องจากผมอยากเล่น เจ็ด มากๆ ลงแดงเลยทีเดียวโอเค ตอนนี้ เรามาเจอกับ กลุ่มคนป่า อุ้ยจระเข้ เขมือบหน่วย บี เอส เอ ของเราไป มันช่างเป็นชนเผ่าที่ป่าเถื่อนเลยเช่นนี้ เชื่อว่า เปลี่ยนเป็นโจมตี นะเชว่าก็จะยิงได้แม่นกว่านะฮะ ในการใช้ไรเฟิลของเธอ มา ยิงมัน ยิงมันดิ เออตายไหมล่ะ โอ้โห ไม่ตายด้วย แข็งแกร่ง นะผมจะรออยู่บนนี้ รอให้เชว่ายิงก่อน เอานางโดดลงไปทำไมเล่าโธ่ อืม ยิงแม่นใช้ได้นะฮะ เก็บมา กระสุนเชว่าเยอะนะฮะ เปลี่ยนโหมดเชว่าเป็น Attack แล้วเราจะสบายเอง ที่เหลือเก็บกันฝูงกระโดดมาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีธนูระเบิดด้วย หนีก่อน โอ้ย ถอยก่อน เออ เออ โห ทักษะความคล่องตัวของมนุษย์พวกนี้แข็งแกร่งมากครับ หนอนบินได้หนี ระเบิดแฟลชระเบิดไฟแมวนะผม เก็บมาแล้วไม่ได้ใช้ลกช่องจะเก็บของก็เก็บยาก โอเค เก็บมา ตอนนี้อยากได้ปืนพกมากกว่าครับ กระโดดด้วย โอ้โหอะไรวะ โดนเต็มเลย ตกน้ำไปเลยมึงจระเข้แดก <laughs> อือหือ ดูมันครับท่านผู้ชม เถื่อนจริงๆ พวกคนป่า ใน Resident Evil ห้า จะเรียกกลุ่มคนที่ติดไวรัสในภาคนี้ว่า อ่า มาจีนี่นะฮะ เป็นเชื้อไวรัสผสมระหว่างลูโบลอสกับ เฮ้ย กระสุนหมด เอ้ย <laughs> ลืมดู ตกไปหมดเลยอะจระเข้กินอร่อย เออยิงมันอย่างนั้นแหละ ถือว่าอัดมัน อืม ไหนล่ะ ไปยังไง โอ้ แพนี่ไม่น่าจะใช่แนวผม มันต้องไปกด
Take this!
สวิตช์ไหน โอเค
Thanks for the help.
ขอบคุณมาก มัน เดี๋ยวนะครับ ผมพูดคลับคล้ายคลับคาว่าจะต้องไปหมุนกลไกอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่ไง เจอแล้ว
Sheva!
Okay, get on the raft and I'll turn the crank.
อ้าว กำ กลายเป็นว่าเราต้อง <laughs> เราต้องขึ้นแพเองเลยเนี่ย โอเค มา ไม่เป็นไร ขึ้นแพก็ต้องขึ้นนะฮะ กระสุนไม่มี เอาปืนนี้ถือไว้ดีกว่า กระสุนเยอะ อืม ไม่กลัวอยู่แล้ว แค่ขึ้น แพ
I'll handle it. Be careful on that thing.
มันจะมีจระเข้กระโดดมางับเราเป็นจังหวะ เป็นช่วงนะฮะ เราต้องคอยกดหลบดีๆ มาแล้ว เฮ้ย แอบ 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 ปุ่มจะเปลี่ยนไหม ปุ่มเดิมนะฮะ ปุ่มเดิม เฮ้ย หลบ กดไม่ทันนี่คือ วันฮิตคิวนะฮะ ตายร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย หลบ โอ้ย มัวแต่โม้ <laughs> เกือบไปแล้ว ขึ้น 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 เอ้ย ไม่เอาแล้ว เปิดกลไก เอาสะพานลง เราจะไปต่อนะฮะ เราจะไม่ให้ใครมาขวางเราทั้งนั้น โอเค นะ ตีนทีบออกไปเลย จระเข้แล้วเด็กๆ ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เชื่อว่าเธอจะปีนขึ้นมาทำไม มาทางนี้สิ นี่เดี๋ยวนะฮะ หันดูก่อนมีเพชรมีอะไรให้เราเก็บไหม โอเค มา เราก็เข้ามาในหลืบถ้ำ อันมืดมิด โอเค อุ้ย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน อ๋อเชื่อว่ามันวิ่งเบียด เอาละ เราก็เจอเต็นท์
Tricell.
เจอเต็นท์ที่ มีสัญลักษณ์
They helped fund the B S A A.
ของไทเซลนะครับ
What the hell are they doing here?
โอเค เชว่าก็มุดป่านะฮะ ตอนนี้โหนี่น่าจะเป็นแท่นน้ำมันนะฮะ โอเค เข้ามาสำรวจในเต็นท์สิ มีอะไรไหม ไม่มีนะฮะ ว่างเปล่า กับตุ่มโง่ๆหนึ่ง ฟัน ได้เงินมาหนึ่งร้อยบาท <laughs> ได้เงินมาน้อยมาก โอเค ไป สำรวจ สำรวจต่อ มีอะไร กระสุนปืนพก กระสุน machine gun ขอแล้วกัน เนื่องจากร่อยหรอมาก อ่ะ โอเค อ๋อ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะฮะ แท่นขุดเจาะน้ำมัน เราจะมาตามหาไอ้เออร์วิงกัน
Looks like we've arrived at the oil field.
Yeah, and Irving's not getting away this time.
โอเค มา ลุยเข้าไปเลย มาแล้วครับ มีการคุ้มกันอย่างแน่นหนา นั่นไงไอเออร์วิง
Look, it's Irving.
เดินอย่างสบายใจ นะฮะ เราจะตามมันไป โอ้โห โดนเชว่าสอยไปแล้ว สอง เชว่าก็จัดการไปเลยนะฮะ เฮ้ย โอ้โห ไปเก็บของมา ของนางมาทำไม เอาให้นาง เอาให้นาง เก็บกระสุนมา ทางตันนะฮะ เอาละ เราจะไปทางไหนได้ เหมือนทางขึ้น เป็นเกลียวขึ้นนะฮะ โอเค สำรวจ มันมีบางอย่างบล็อกมันอีกทางหนึ่งอยู่นะฮะ โอเค เปลี่ยนแผน ตรงนี้มีบันไดขึ้น อ่า ตามเชว่าไป ไปยิน เอาละ เอาแล้วเชว่ากระโดดมาทำไม เอ๊ะ อ๋อ โน่นโน่นโน่น อืม อืม ทำอะไร ทำอะไร เชว่าซ้ำ เรียบร้อย มา เก็บมา รีโหลดด้วยความรวดเร็ว แล้วลุยต่อ เอาละ นี่ไง อ่ะดึงครับ อ๋อโอเคเราจะต้องเกาะ เจ้านี่ไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะไป ปลดล็อกประตูอีกด้านหนึ่งโอเคมา ถือว่าค่อยตามมานะ ชึบ โอเคเรามาถึงแล้ว ปลดประตูก่อน มาเร็ว เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห เชนซอมาจินี่นะฮะเลื่อยไฟฟ้า ถอยมาคริส กระหน่ำยิงหัวมัน ซ้ำนี่ ไม่ให้เข้ามาใกล้เว้ย ฮุกเข้าไป แล้วเราก็ถอยมานะฮะทำเป็นจังหวะ อือ โอ้โหนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ยเชวะเชวะ ไม่เอานะฮะมันเพราะมันเป็นวันฮิตคิวนะฮะ เราจะไม่เสี่ยงเด็ดขาด ตาย และเยี่ยม มี เก็บมา อ่าเราก็จะได้หมุนวาล์ว อืมหมุนหมุน หมุน เพื่อที่จะปิดไฟแล้วเราจะได้ไปอีกทางหนึ่งได้นะฮะ โอเคเนี่ยฮะ เล่นไม่ยาก <laughs> แต่รู้สึกว่าเชนซอมันจินี่น่าจะมีอยู่สองตัวนะฮะด้วยกันแมปนี้ เอาละ ไปยังไงต่อ ปีนขึ้นไป นี่ขึ้นไม่ได้ มีวาล์วอีกอันหนึ่งอยู่ตรงนี้โอเคหมุน เชว่าคุ้มกันด้วย ฮึบฮึบโอเค อ่าโอ้โหพอปิดไฟปุ๊บออกมาจากไหนกันปะเนี่ย อืมยิงสกัดทันนะฮะ โอ้ยโดนเลยปะ ตาย เก็บมา เก็บมาแล้วก็เก็บมาครับ reload ซะ reload กระสุนลอยล้อมาก ไปปีน
Come on! You grab it!
อ่า หลักการเดียวกันนะฮะ ดึงลิฟต์เมื่ออ่าดึงลิฟต์มาทางนี้แล้วก็ หมุนไปเพื่อไปหมุนวาล์วตรงนู้น โอเคผมเตรียมอาวุธหนักไว้ก่อนดีกว่าโอเคฮะเกาะไป เชื่อว่าตามมานะ ชึบ นั่นไงมาได้อีกตัวหนึ่ง เทว่าจัดการมัน
Another one?
อีกตัวหนึ่งงั้นเหรอ แน่นอนสิ มันกระโดดได้นะฮะ จากที่ผมจำได้ นั่นไง เฮ้ย หลบหลบหลบ ยิง เฮ้ย หลบ เอาโดด โดดลงไปไหน ตามเชว่าไปนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอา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  เอาหมุนก่อนแล้วกัน โอเค อย่าให้มันกระโดดขึ้นมานะ เอา เชว่า ไปแล้วไปแล้ว
I'm coming!
รอก่อนรอก่อน
Hold on!
วิ่งวิ่ง เจ๋ว อืม อืม มีอะไรจัดไปเลยเชว่า อืม อืม
Come on!
Okay.
ตามมา ซ้ำ ซ้ำมันอย่างนั้นแหละ อืม อืม ตาย โอ้ย เปลืองกระสุน ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ รอบนอกรอบนี้จะมาจัดการอีกทีทีหลัง <laughs> มีแค้น มีแค้น เนี่ย แค้นนี้ต้องชำระนะฮะ โอ้โห กระสุนลอยล้อ เฮ้ย อะไรอีกอะ ไม่เอาละ โดนตีนมาอย่างงี้ ถอยก่อน ระเบิด ระเบิด อืม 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 โอ้ย โอ้โห โดนข้างหลัง ไอ้นี่ก็ เก็บมา โอ้ย
Thanks for the help.
ขอบคุณมากเชื่อว่า รีโหลดให้พร้อมนะฮะ มีอะไรส่งให้เชื่อว่าได้บ้าง ไม่มีเลย <laughs> โอเค มา อย่างน้อยๆเชว่ากระสุนก็ยังเหลือเยอะกว่าผมนะฮะ เก็บมา เก็บมา แล้วก็รีโหลดซะเลย โอ้ย ลอยหล่อมากตอนนี้ ไปกันเถอะ เอาละเราก็เข้ามาในตัวอาคารแล้วเจ้าโอวิ่งอยู่ที่ไหน ไอโอวิ่งเอ้ย มาเจอกันซะดีๆ ฮะ ตอนนี้เราก็ต้องระวังตัวเป็นพิเศษเราอยู่ในถิ่นของศัตรู ที่มีกองกำลังมากกว่าเราถึงสิบเท่าตัวเลยทีเดียว เฮ้ย ปืนใครเฮ้ย เอาจอชว่ายังไงเรายังไม่ตาย
Josh?
จอช
Sheva?
เชว่าเหรอ
You're alive.
คุณยังไม่ตาย
Are you okay?
คุณปลอดภัยนะ
What?
แล้ว
How did you get here?
คุณมาอยู่นี่ได้ยังไง
We were at the port when we were attacked.
ที่พอร์ตเราถูกโจมตี
And then, well,
แล้วผม ก็
I ended up here.
มาอยู่ที่นี่ ผมเครือ มาก
Where's the rest of the team?
แล้วทีมของเราเป็นยังไงบ้าง
Shit!
บ้าเอ้ย
It's just the three of us now.
ตอนนี้เราเหลือ กันแค่สามคน
Why did you not retreat? I mean, we are no match for them.
ทำไม ไม่ถอนตัว
I've got unfinished business.
ผมแปลไม่ทันครับ
The hard drive containing data on the B O W experiment had a picture inside. The picture was of Chris's friend.
A friend?
I'm not leaving until I catch Irving and find out what the hell's going on here.
เอาละมาแล้ว คงต้องหยุดการสนทนาไว้เพียงเท่านี้
Let's save the chit-chat for later.
เอาไว้จอแจ๊กันทีหลัง มาแล้วครับตาแดงมาเลย ยิง เฮ้ย เฮ้ย มาครับ ดักหน้าดักหลังมากันเยอะแยะไปหมด เอาแล้ว อือ
Sheva, cover me!
เดี๋ยวว่าคุ้มกันด้วย เร็วเข้า จอชจะแฮกระบบลิฟต์ให้นะครับตอนนี้ ดงตีน
Cover me while I disable the elevator door.
โอเค ถึงจะหมดแล้ว เก็บมา เก็บมา ทั้งโลกด้วย
Take it!
Okay.
Go!
Roger.
เตรียมไปลุย ลุยได้เต็มที่เลยเชว่า
Take this.
Thanks for the help.
ขอบคุณมากเชว่า เอาละจอร์จ
Nice job, but don't let your guard down.
เวลาของนายแล้ว
Be more of them around.
มาแล้วครับ มาอีกแล้ว มาจากไหนมั่ง มาแล้วข้างหลัง
Okay.
เจ๋ง ข้างหลังอีก
Go!
Okay.
เป็นหมดลุย โอ้ย ปวดหัวมาก เฮ้ย
Help! Thanks for the help.
มาตรง แถม
Come on!
ไอ้อ้วนมา ไอ้อ้วนมา ถึงบอสนะฮะตัวเนี้ย สองตัว
There! Got it!
โอเค
You two, on the elevator! Move!
ใช้ได้แล้ว ไปกันเถอะเชว่า มาเร็ว เฮ้ย เกือบไม่ทัน มันจะลุ้น ศัตรูมันแข็งแกร่งนะฮะ ยิงไม่ค่อยเข้า หนังเหนียว reload แป๊บ reload ไป ต้องพร้อมก่อนออกไป มา ไปเร็ว ไปเร็ว เฮ้ย ลูกซองอัดเข้าไปเต็มๆ กระโดดลงมาอย่างหน้าตาเฉย หมายความว่ายังไงฟะเนี่ย ปีนขึ้นไป นี่ถีบ เอาแถมด้วย อืมมาตรง ตกไปเลย ตาย อืม อืม โอ้ย เจ๋ง มา เอามานี่ reload นะฮะ โอเค เรามายืนรออะไรกันอยู่ตรงนี้ไหมทำไมไม่ไป เก็บ ระเบิด อ่ะไปเร็ว รออะไรกัน มาเก็บเองระเบิดเผื่อได้ใช้ ชึบ มาแล้วถึงแท่น ควบคุมแล้วนะฮะ มาต้องให้จอห์นมาแฮกระบบ ให้เรา แล้วเราก็ต้อง โอเค มาเดี๋ยวเราไปคุ้มกันให้ จอร์จในเราอยู่ตรงนี้ โอเค ดักมันตรงนี้แหละครับ มายัง มาแล้ว มากันเพียบเลย โอ้โห มาเรื่อยไฟฟ้ามาด้วย เอาระเบิดไปกิน นี่แหละเต็มเต็ม แถม อืมเอาดิเอาแถมอีก ระเบิดเยอะระเบิดเยอะแถม อัปเปอร์คัต เอาแถมอีกลูก วางระเบิดนี้ด้วยเอามามาได้เองมาเลยเอา แฮกได้แล้ว อืมตายไหม ตาย <laughs> โอเค โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วรอนั่นแหละ ไม่ต้องเร่ง reload ก่อน <laughs> มามันจะมาเรื่อยๆนะถ้าเราไม่ไปโอเคไปกันเถอะ โอ้ยนึกว่าจะไม่รอด มา
Are you okay?
พวกคุณ ปลอดภัย นะ
Yeah, I think so.
คิดว่างั้น
I'm okay.
โอเค
It looks like Irving is trying to blow up the place and make his escape. You must stop him before it is too late. I'll try to find us a way out of here.
All right. We'll go after Irving.
Good. Okay. Now there's a dock up ahead. That is probably where he's going to make his break.
Copy that. And Josh! Be careful.
ดูแลตัวเองด้วย
Let's hurry.
ไปกันเถอะ
Okay.
มาเราก็ต้องลุยต่อนะฮะ ข้างหน้าเราจะไปเจอกับอะไรอีก เอ๊ะเดี๋ยวปีนเข้ามาก่อน อ๋อห้องนี้ ห้องที่มันบุกเข้ามาเมื่อกี้นะฮะผม แวะเข้ามาเก็บกระสุนปืน <laughs> แล้วเราก็รีโหลดไปกันเลย ไปกันเถอะเชว่า เราจะต้องไปตามหาจิลวาเลนไทน์ มาเร็วๆเข้ายืนลวนอยู่นั่น เอ ไอ เอาละมาถึงท่าเรือแล้ว เออวิ่งอยู่บนนั้น เออวิ่งอยู่บนเรือแล้วนะฮะโอเค ไปกันเถอะ ไหนอะไปไง ไปได้ไหมถีบ ล็อกจากอีกด้าน แล้วไปยังไง อ๋อต้องไปตรงนู้น โถเราก็ถีบเข้ามาตรงนี้มา โอเคเชว่า มาแล้ว เรือลำเบลเลอร์เลย เดี๋ยวนะครับ <laughs> โลบแวะ แวะก่อน แวะก่อน แวะสักหน่อย เพื่อความสดชื่นนะฮะ โอเค มาถึงแล้ว
There he is!
เขาอยู่นั่น
Wait,
เดี๋ยว
isn't that...
นั่นมัน นะแล้วก็ขี่เรือโบ๊ทหนีไปแล้ว
Splendid timing! You two are just in time for the fireworks show! Boom!
แล้วเรือก็เคลื่อนตัวไปนะฮะ
Wait!
เดี๋ยวเว้ย
I hate that guy.
เกลียดแม่งจริง <laughs> นะฮะแล้วดงตีนก็มาหาเราอีกแล้ว โอ้โหเพียบ
Sheva, do you read me? I secured a boat. I'm on the other side of the dock. Get here on the double.
โอเค ตอนนี้จอร์จอยู่อีกฟากหนึ่งของ นี่ครับ เรามีเวลาที่จะไปหาจอร์จแค่สองนาทีเท่านั้น เอาละเชว่า ไปกันหรือยัง สาดไปเลย แถมครับ แถมช่วงนี้แถมกระสุน ไปลุย เก็บมา
Much appreciated.
ขอบคุณมากๆ ไปกันเร็วเชว่า โอ้โห มาจากไหนก็เพียบ ขา อืม เออ จอร์จกำลังไป ไม่เห็นนะเนี่ย เต็มประตูเลยเนี่ย อืม อืม เอาเอาขี่ไป มาเร็ว เชว่า อ๋อ หมาอีก โอ้โห โอ้โห มาเยอะ มาเยอะ เก็บ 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 อืม ระเบิด ระเบิดยิงอัด <laughs> ได้แค่ชุดเหรอ ไม่เอาละ เสียเวลา มาเร็วเชว่า โอ้ย โอเค เฮ้ย ไม่ได้กดรีโหลด เชว่ามาเร็ว เวลาเหลือไม่เยอะแล้วนะฮะ ไม่ไม่ โอ้ย เกือบนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
We must go! Are you all right?
โอ้ย ระเบิดแล้ว ไปเร็วคริส เป็นเหมือนแท่นขุดเจาะน้ำมันของไทเซลนะครับ สำหรับใครที่สงสัยว่าไทเซลนี่คืออะไรก็เป็นบริษัทเวชภัณฑ์ อย่างหนึ่งเป็นเบื้องหลังของวิวฟาร์มานะฮะ สามารถติดตามในเรื่องได้ที่ เอ่อ Resident Degeneration หรือว่า Damnation นะฮะ มันจะเป็นเนื้อเรื่องที่ต่อเนื่องกัน โอเค เกือบนี้ว่าไม่ทันเนี่ยนี่ โอ้ย โอ้ย ในที่สุดก็จบแล้วนะครับ part ที่เจ็ด เล่นเอาลากเลื่อนเหมือนกัน ยังไงก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะ แล้วก็จะรีบทำคลิปออกมาให้เร็วที่สุดนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ